โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Black K Slot นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาปั่นสล็อตนะครับ เกม อ่า อะไรเนี่ย Shaolin Soccer นะครับ อ่า เดี๋ยวเข้าไปในเกมเลยครับ ไป มาเข้ามาก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ปั่นไปเลยครับ อ่ะ ปั่นไปเรื่อยๆครับ bet ที่ ห้าสิบ บาทนะ ปั่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้จะมาเอากำไรนะครับ บอกเลยนะครับว่าจะมาเอากำไรนะ วันนี้ผมไม่ได้มาปั่นมั่วๆ ปั่นเล่นๆนะครับ ตั้งใจมาเอากำไรเลยนะ อ่า ผมมีตัวช่วยนะครับ บอกเลยว่ามีตัวช่วยนะ วันนี้ไม่ได้มาปั่นเฉยๆมั่วๆนะครับ มีตัวช่วยแล้วก็มั่นใจมากๆด้วยว่าจะได้กำไรนะ เอาเดี๋ยวปิดเทอร์โบไปก่อนแล้วกันครับ มันเร็วไปดูไม่ทัน ไปกดไปเรื่อยๆครับ ยังไงก็แตกนะวันนี้ผมบอกเลยนะ มั่นใจมากๆนะวันนี้ scatter มาไหม โอ้โห ยังไม่มีอะไรเลย สองร้อยสี่สิบ ไป ไปเรื่อยๆ ทีละห้าสิบบาท อะไรมา ไป ยังไงครับ เรียบร้อย รางวัลก้อนโตนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาท เบาๆครับ กำไรมาแล้วครับ เจ็ดร้อย แปดร้อย ไป ปั่นไปเรื่อยๆครับ ชิวๆครับ อ่า scatter ว่ายังไงครับ มาหรือเปล่า โอเค scatter ครับ free spin นะ มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไป เดี๋ยวผมขอเลือกไปที่ หก การหมุนฟรีแล้วกันครับ กลางๆนะ ไป เริ่มเลย มา มา มาดูกัน ไป ครั้งแรก ว่ายังไงครับ มาไหม วายมาไหม โอ้โห ไม่มีอะไรนะ เงียบกิ๊บ ไป หมุนต่อเลย ไป ยังไม่มีอะไรเลยนะ เหลือสองทีแล้ว ว่ายังไงครับ สี่สิบบาท โอ้โห ยังไงครับ โอ้โห ไม่ได้ไม่เสียอะไรเลยนะ ห้าพันแปด ห้าพันเจ็ด อยู่เท่าเดิมนะครับ มา ต่อไป อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดเทอร์โบแล้วกันครับ มันช้าไปนะ ขอแบบไวๆนะ มากดไปเรื่อยๆเลย หมุนไป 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 ว่ายังไง อะไรเข้า ว่ายังไง โอเค เดี๋ยวขอเพิ่ม bet ไปเลยแล้วกันครับ โอ้โห มันชักช้า สองร้อยห้าสิบ ไปเลยแล้วกันครับ ไป หมุนไปครับ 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 เรื่อยๆครับ สล็อตนี่มันไม่มีเทคนิคนะผมว่านะ เข้ามามันก็หมุนอย่างเดียวครับ มันจะไปใช้เทคนิคอะไรได้ ไม่มีหรอกครับ เทคนิค อย่าไปเชื่อครับ ใครบอกมีเทคนิค สล็อตเทคนิคปั่นนู่นนี่นั่น ไม่มีอะครับ เนี่ยครับ โอ้โห ว่ายังไงครับ รางวัลก้อนโตเนี่ยครับ เห็นไหมครับ หมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ ผมไม่มีเทคนิคนะ ย้ำเลยนะ ผมไม่ได้ใช้เทคนิคนะ เห็นไหม เมื่อกี้ก็ปั่นให้ทุกคนเห็นนะ ไม่มีเทคนิคเลยนะครับ แต่ผมมีตัวช่วยนะ ตัวช่วยของผมคืออะไร ถ้าอยากรู้นะครับ แอดเข้ามาได้นะครับ ที่ แอท เอ็ม จี แปดหก Black K Slot นะครับ แอดมาได้เลยนะครับ Black K Slot นะครับ เนี่ย มันไม่มีหรอกครับ เทคนิคเห็นไหม เข้ามาก็ปั่นอย่างเดียวครับ สล็อต อย่าไปเชื่อครับ ใครบอกใช้เทคนิคนู่นนี่นั่น ไม่มีครับ หลอกลวงนะผมบอกเลย แต่ถ้าใครอยากได้ตัวช่วยดีๆนะครับ แบบนี้นะครับ แอดหาผมได้นะครับ แอด เอ็ม จี แปดหก แบ็ค เค สล็อต นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ทำไปแค่ สองสาม นาทีเองครับ บวกมาแล้วครับ โอ้โห กี่หมื่นเนี่ย สองหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม